สวัสดีครับ พบกับผมทูนทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับผมเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกคนนะครับมาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger Open Cab ยกสูงนะครับตัวนี้เป็นรุ่น XL Plus นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นรถยกสูงนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากนะครับสำหรับเจ้าตัว XL Plus แคปยกสูงนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ ออกรถเพียง 39,000 บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคันตามที่เห็นด้านหลังอยู่ให้ฟรีเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว XL Plus นะครับต้องบอกเลยว่าลูกค้าที่สนใจอยากได้กระบะยกสูงพร้อมชุดแต่งออกรถเพียงแค่ 39,000 บาทนะครับทักเข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับทางช่อง Ford พัทราโชคนะครับผมทูลยินดีให้บริการนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับว่า Ford พระประแดงเราเชี่ยวชาญด้านการแต่งรถยนต์ Ford นะครับการันตีด้วยยอดขายมากกว่า 5,000 คันนะครับสำหรับเจ้าตัว Next Gen ต่างๆนะครับ เราแต่งให้ลูกค้าตามใจลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบชุดแต่งได้นะครับ อยู่ในงบที่เรา สามารถแถมได้ เรายินดีให้ทุกชุดทุกรูปแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเรามีรถ XL พัดยกสูงสวยๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว XL พัดคันนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับมาเข้ามาใกล้ๆนะครับ ผมจะพามาดูนะครับ เริ่มจากค่าตัวของเขาก่อนนะครับ ค่าตัวของเขานะครับ เจ้าตัว XL พัดเนี่ยราคาของเขาจะอยู่ที่ 709,000 บาทนะครับ คันนี้มีการตกแต่งออกมาได้หล่อมากๆนะครับ คันนี้มีการอัปเกรดเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยเดิมๆจะเป็นไฟหน้าแบบหลอดไส้ธรรมดาปกตินะครับ คันนี้มีการอัปเกรดเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ เป็นชุดไฟลูกแก้ววงแหวนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ใส่ไฟ LED นะครับ เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่นะครับ หรือไฟ Daytime Running Light ที่ไว้วิ่งกลางวันนั่นเองนะครับ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD Ford สีดำตัดขอบสีขาวนะครับทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการอัปเกรดใส่ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว XL พัดคันนี้มาเดี๋ยวตามผมไปดูด้านข้างกันนะครับว่าด้านข้างมีอะไรหล่อๆกันบ้างมาตามผมมาครับผมมาเข้ามาใกล้ๆครับ นี่เลยเราเห็นเด่นๆเลยนะครับคันนี้มีการใส่ คิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับ พร้อมหมุดหลอกสีเงินนะครับให้ด้วยนะครับทำให้รถนี่ดูโดดเด่นแล้วก็ดูหนาดูดุดันมากยิ่งขึ้น ในส่วนของล้อนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ ล้อของเขาเดิมๆจะไม่ใช่แบบนี้เนาะก็คือคันนี้ใส่เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 16 นิ้วทรงออฟโรดเลยนะครับ มาพร้อมกับยางฮันคุกนั่นเองนะครับ ผมตัวนี้ขอบ 16 นะครับ ให้อารมณ์แบบดุดันไปเลยนะครับสวยๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นี่เลยในส่วนของด้านบนนะครับ ในส่วนของด้านบนก็จะมาพร้อมกับราวหลังคาเราติดตั้งให้นะครับกันสาดฟิล์มฟิล์มที่ติดตั้งให้ลูกค้าก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับบอกเลยว่าเป็นฟิล์มเซรามิกเกรด A เลยนะครับผมกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับขนาดใหญ่เลยครับมองง่ายนะครับไฟเลี้ยวที่ข้างกระจกมาให้ด้วยนะครับแบบ LED นะครับ มือเปิดของเขาในรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเราใส่เบ้ากันรอยเข้าไปให้ด้วยนะครับ signature เลยนะครับสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger สีดำตัดกับตัวรถสีขาวทำให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ บันไดข้างมีมาให้นะครับผมมาเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับก็เช่นกันนะครับมาพร้อมกับ roll bar เหล็กนะครับขนาดใหญ่แข็งแรงทนทานของ GT Outlander นะครับให้อารมณ์ดุดันแบบรถออฟโรดกันเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่านี่เลยนะครับ เจ้าตัว roll bar เหล็กแข็งๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับซุ้มล้อด้านหลังนะครับล้ออลลอยนะครับขอบ 16 นะครับขนาดสวยๆเลยนะครับผมมาสู่ดูในส่วนของด้านท้ายกระบะกันบ้างนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเรามีการใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์ที่ฝาท้ายกระบะนะครับคำว่า Ranger พร้อมด้วยสติกเกอร์สีดำนะครับทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็โลโก้คำว่า Ranger นะครับนะเป็นสีดำสวยงามมากๆนะครับกันชนท้ายเดิมๆของเขาในรุ่นนี้จะไม่มีนะครับแต่ว่าเราใส่เป็นกันชนท้ายทรงห้างเข้าไปให้ด้วยนะครับ อยู่ในชุดโปรโมชั่น 39,000 เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้เจ้าตัว XL พัดกระบะยกสูงนะครับหรือกระบะสร้างตัวนะครับ บอกเลยว่าพร้อมชุดแต่งแบบนี้ออกรถเพียง 39,000 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับ การันตีได้ยอดขายมากกว่า 5,000 คันนะครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งรถยนต์ฟอร์ดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากได้รถยนต์ฟอร์ดแต่งสวยๆแบบนี้ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับผมได้นะครับ ทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ID Line เบอร์โทรศัพท์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมภัทรโชคด้วยนะครับผม และก็อย่าลืมนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านเลยครับ กดติดตามและก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถยนต์ สวยๆจากทางฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับ ทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเรามาดูกันว่าผมจะนำรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนมาให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ